Mercedes-Benz CLE ปี สองพันยี่สิบหก เป็นผลงานชิ้นเอกล่าสุดของแบรนด์ที่ผสมผสานความหรูหรา ความสปอร์ตและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคูเป้คันเดียว ตั้งแต่แรกเห็นก็รู้ทันทีว่ารถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้สมดุลระหว่างความสง่างามและสมรรถนะทางอากาศพลศาสตร์ ตัวถังมีเส้นสายที่ยาวลื่นไหลฝากระโปรงหน้าที่ยาวและด้านท้ายที่ทรงพลังทำให้รถดูโดดเด่นบนท้องถนน ไฟหน้าเลดพร้อมเทคโนโลยีดิจิทัลไลท์ให้แสงสว่างที่เฉียบคมและล้ำยุค กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมตราดาวเมอร์เซเดสตรงกลางย้ำความหรูหราและพลัง ส่วนท้ายติดตั้งไฟท้ายแบบเรียวยาวที่เชื่อมต่อกัน เพิ่มความกว้างและโดดเด่นในทุกมุมมอง มือจับประตูแบบเรียบและกระจกไร้กรอบเพิ่มความหรูหราในสไตล์พรีเมียม ในด้านสมรรถนะ Mercedes-Benz CLE ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบทั้งแบบ สี่ สูบและ หก สูบที่เน้นทั้งความแรงและความประหยัด รุ่น CLE สามร้อย ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า แรงม้า ส่วนรุ่น CLE สี่ร้อยห้าสิบ มาพร้อมเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบแถวเรียงพร้อมระบบไมลอไฮบริด ให้กำลังถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ การเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาไม่ถึง ห้า วินาที ระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติทำให้ขับสบายในเมืองและหนึบแน่นเมื่ออยู่ในโหมดสปอร์ต พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำ มอบความมั่นใจทุกการเข้าโค้งถือเป็นรถที่ขับสนุกและยังคงความหรูหราแบบ Mercedes ไว้อย่างครบถ้วน ภายในห้องโดยสารตกแต่งอย่างประณีต ใช้วัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังแท้อลูมิเนียมและไฟ ambient light ที่เปลี่ยนสีได้ตามโหมดการขับขี่ หน้าจอกลางแนวตั้งขนาด สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วใช้ระบบ MBUX รุ่นล่าสุดรองรับคำสั่งเสียงการเชื่อมต่อไร้สายและระบบนำทางเสมือนจริงหน้าปัดดิจิทัลคมชัดและปรับได้ตามต้องการ เบาะนั่งสปอร์ตหรูให้ความสบายสูงสุด พร้อมระบบอุ่นเย็นและนวดเสียงภายในห้องโดยสารเงียบสงบมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ ราคาของ Mercedes-Benz CLE ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์สำหรับรุ่น CLE สามร้อย และอาจสูงถึง แปดหมื่น ดอลลาร์สำหรับรุ่น CLE สี่ร้อยห้าสิบ ที่มีอุปกรณ์ครบครันโดยรวมแล้ว CLE สองพันยี่สิบหก เป็นการผสมผสานระหว่างความสวยงาม สมรรถนะและนวัตกรรมได้อย่างลงตัวแสดงถึงอนาคตของคูเป้สมัยใหม่ที่หรูหราและชาญฉลาดอย่างแท้จริง